สวัสดีค่ะวันนี้ มาทำ ปุยฝ้ายกันนะวันนี้เดี๋ยวน้องมีไอเดียดีๆนะคะเราจะทำปุยฝ้ายฝอยทองนะคะ ตอนนี้เป็นปุยฝ้ายที่เป็นเนื้อใบเตยนะคะก็ กรีดมะนาวนิดหน่อยนะให้เขา ได้หน้าแตกนะคะเวลานึ่งออกมาแล้วนะ ก็ ฝอยทองเราโรยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปนึ่งเขา ด้วย ซึ้งที่หน่อง <laughs> ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะหน่องก็จะใส่ซึ้งนึ่งนะคะตัวเตานะคะก็จะเปิดไฟที่500ฟาเรนไฮต์นะก็จะ คือเตาตัวนี้มันจะคุมอุณหภูมิได้นะเร่งความร้อนนะคะเดี๋ยวเรานึ่งแค่15นาทีค่ะเดี๋ยวเราก็เอาเขาลงมาผึ่งที่ตะแกรงนะ เสร็จแล้วค่ะ ปุยฝ้ายนะ เราก็มาตกแต่งด้วยฝอยทองนะคะหน่องก็จะตัก ฝอยทองก็คือใส่ แต่งหน้าไปแบบนี้นะคะก็คือเหมือนกินแกล้มกับฝอยทองนะคะ ใส่มากน้อยก็แล้วแต่เรานะ ก็ถ้าทำขายก็ต้องคำนวณต้นทุนด้วยนะคะ มันจะเข้ากันมากเลยระหว่างเนื้อฝอยทองกับปุยฝ้ายนะคะ มันกลมกลืนกันนะคะแล้วก็รสชาติดีมากค่ะ นี่นะหน่องก็จะใส่ไปประมาณนี้ เพราะว่าหน้าขนมมันจะไม่แห้งเหมือนเค้กอะนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะก็ เป็นขนมไทยๆที่เราสามารถดัดแปลงได้นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบฝอยทองเยอะๆแต่ก็ เราก็ใส่ให้พอดีพอเหมาะเนาะไม่มากมากไปน้อยไปนะคะ วันนี้ก็ นี่หน่องเตรียมของตั้งแต่7 โมงเช้านะคะตั้งแต่โรยฝอยทองจนกระทั่งทำปุยฝ้ายนะคะ ใช้เวลานี่11 โมงแล้วนะ <laughs> ลูกค้ามารออยู่หน้าบ้านก็นัด 11 โมงครึ่งแหละแต่พอดีพี่เขามาไวเดี๋ยวน้องต้องรีบแพ็คแล้วล่ะนะก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะแพ็คใส่กล่องนะคะก็ จะเป็นกล่องประมาณนี้นะคะหน่องจะใส่ทั้งหมด9 ชิ้นนะคะ อ่ะ 9 ชิ้น โอเค กล่องจะประมาณนี้นะคะ กล่องแบบนี้นะคะ นี่นะ เราก็ลองกระดาษนะคะ แล้วก็ เรียงขนมไปเลย บางชิ้นยังอุ่นๆอยู่เลย <laughs> เนี่ยค่ะเรียบร้อยละ หน่องก็ขายลูกค้านะคะ 12 เหรียญนะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องมาอัปเดตวิดีโอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ